ทักทายหน่อย
นะครับรุ่นหกห้าศูนย์
ฝากเชียร์น้องแก้วด้วย
ผู้บาลสตาร์ทให้หมดเลย
สองแหวนสามแหวนใช่ไหมพี่แจ็ควันนี้ลงรุ่นไหนบ้างครับ
หกกับเจ็ดพี่
หกกับเจ็ดนะฮะโอ้โหสุดยอดครับวันนี้วันนี้ต้องบอกว่าเจ๋งๆทั้งนั้นครับนี่ พีทว่าไงพีทนี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ้างครับ
เจ็ดกับเจ็ดกับ
โอ้เจ็ดกับยี่สิบนะวันนี้ไหนครับพี่มาจากไหนครับ
เสาครับแปดริ้วทีมงานนายกมนูครับ
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่ครับสุดยอดนี่
สามแหวนครับ
สามแหวนนะ นี่ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว หน่วยครับป่าหน่วยครับ
ดีเจไก่เจไม่รู้จะหาที่ไหนแล้ว สิบห้าจานแจ้ เลี้ยงหก
เรามีขวัญใจช่างภาพให้ดูด้วยนะครับนี่นี่ วันนี้เรามีขวัญใจช่างภาพ นี่สุดยอดสุดยอด
ยังไงติดตามรับชมกันได้ผ่านเพจดีเจไก่ไลฟ์สดนะคะความมันกำลังจะบังเกิดขึ้นแล้วค่ะรอติดตามนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีนะฮะกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมดีเจไก่ครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำบางสามครับตลาดน้ำบางสามครับ นะเราอยู่กันที่ตลาดน้ำบางสามสุพรรณบุรีครับ วันนี้กับการแข่งขันเรือเร็วนะครับวันนี้กับการแข่งขันเรือเร็วนะครับสนุกสนานแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สนุกสนานแน่นอนนะครับคุณผู้ชม นะครับวันนี้ก็มี นักขับเรือมากันมากมายครับวันนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับมาแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับตัวแรงๆเริ่มทยอยมากันแล้วครับตัวแรงๆเริ่มทยอยมากันแล้วครับ นี่ครับ วันนี้เรามีขวัญใจช่างภาพให้ดูด้วยนะครับนี่โอ้โหวันนี้เปิดหัวสนามพี่เกียรติเป็นไงพี่เกียรติ ขอหัวใจรัวๆหน่อยเนาะ นี่ให้เชิญเชิญคนมาเที่ยวหน่อยเชิญคนมาเที่ยวหน่อย นี่ วันนี้เรามีขวัญใจช่างภาพด้วยนะครับขวัญใจช่างภาพแชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากครับ นี่ครับวันนี้ดูตัวขับกันหน่อยครับอันนี้พี่อะไรครับพี่แจ็คหรือเปล่าพี่พี่แจ็คครับพี่แจ็คนี่โอ้นี่มันพี่แจ็ควันนี้ลงรุ่นไหนบ้างครับ
หกกับเจ็ดพี่
หกกับเจ็ดนะฮะโอ้โหสุดยอดครับวันนี้แรงแรงแน่นอนครับวันนี้เจอกันครับ ไปครับคุณผู้ชมไปในสนามกันครับ มันแน่นอนครับวันนี้การันตีเลยนะฮะโอ้ ลื่นครับลื่นครับ มันแน่นอนครับคุณผู้ชมนะฮะแชร์ด่วนๆครับแชร์ด่วนๆนะฮะ นี่ครับแชร์ด่วนๆสวัสดีครับนี่ครับอันนี้มาจากไหนครับพี่มาจากไหนครับ
ทางเศร้าครับแปดริ้วทีมงานนายกมนูครับ
โอ้โหสุดยอดครับอันนี้คือวันนี้กะมาถล่มสนามเต็มที่ครับ <laughs> วันนี้ท่านนายกบอกว่าวันนี้จะมาถล่มสนามเต็มที่เลยจัดไปครับวันนี้จัดไปครับนี่สุดยอดสุดยอด ครับคุณผู้ชมนะวันนี้ต้องบอกว่าเรือมาเยอะมากครับดูดูดูเครื่องครับอ๋อนี่ครับ นี่ วันนี้สุดยอดจริงครับวันนี้สุดยอดจริงครับ นี่ดูคุณผู้ชมครับดูวันนี้ต้องบอกว่าเจ๋งๆทั้งนั้นครับนี่ น้องแก้วมานะครับน้องแก้วมาครับ
เรือ
วันนี้เจ็ดหกห้าศูนย์นะฮะ
เรือ นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวได้เลย
เจ็ดห้าศูนย์มาครับหกห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์มาบานครับวันนี้ นี่ครับคุณผู้ชมครับ มันแล้วครับมันแล้ว โอ้โห
ส่วนทีมงานเรือ
ว้าวของแรงๆทั้งนั้นครับวันนี้
ต่อเรือนะครับท่าอยู่กลาง
ชมตรงนี้หน่อยครับชมตรงนี้หน่อยครับนี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่ครับสุดยอดนี่ โอ้มันแน่นอนนะครับฝากกดแชร์ด้วย ครับผม โอ้คุณผู้ชมครับวันนี้มันแน่นอนครับ วันนี้ต้องบอกว่าตัวแรงๆทั้งนั้นครับวันนี้ อันนี้ทีมอะไรครับทีมอะไรครับ ต้นสปีดมาครับต้นสปีดมานี่เอาละครับไหนมือขับวันนี้มือขับคนไหนครับนี่ครับสุดยอดครับวันนี้ลงรุ่นไหนบ้างครับวันนี้ สองแหวนสามแหวนครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับเจอกัน ครับสุดครับสุดครับ นี่ครับโอ้โหวันนี้หกห้าศูนย์ขนมาเป็นกระตักครับ โอ้อย่างเยอะครับวันนี้บอกเลย วันนี้ วันนี้ต้องบอกว่าตัวแรงๆทั้งนั้นครับวันนี้แรงๆทั้งนั้น โอ้แรงๆทั้งนั้นครับคุณผู้ชม นี่ดูซะก่อน
จับฉลากแล้วนะครับสามแสน
โอ้เขาจับฉลากกันแล้วครับตอนนี้ผมต้องรีบไปแล้วครับ
เตรียมเรือใครที่ยังไม่เรียบร้อยครับปีนี้ก็สาวแหวนเตรียมเรือได้เลยจับฉลากเลย
โอ้โห เรือเยอะมากครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนำเรือขึ้นมาจุดสตาร์ทเลยนะครับสาวแหวนนะ
โอ้วันนี้เรือเยอะมากครับ มีหกห้าศูนย์มาด้วยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ มีหกห้าศูนย์มาด้วย
สาวแหวนก็เตรียมเรือไว้ได้เลย
นี่ครับ โอ้เรือเยอะมากครับ
เออ เออชาละวันไปไหนชาละวัน
ว่าว่าว่า ตอบตอบตอบ อ่าล้มหักก็ไม่ต้องใช้เลย
เอาละครับสาวแหวนก็ตอนนี้จับ
ก็ลองดูเชือกก็มีลองผูกดูเอา
แล้วก็ทีมงานครับ
โอ้วันนี้ผู้คนมากันมากมายครับวันนี้
อยู่ที่ไหนเอ่ย
โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อย <laughs> นี่ครับโอ้วันนี้ผู้คนมามากมายครับ วันนี้เรามีขวัญใจช่างภาพครับขวัญใจช่างภาพ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่ขวัญใจช่างภาพหัวใจหน่อยหัวใจหน่อยหัวใจหน่อยนี่คนนู้นด้วยคนนู้นด้วย นี่สุดยอดสุดยอด นี่ครับ ไก่ไลฟ์สด djkai ไลฟ์สด โอ้วันนี้มากันเยอะครับ นี่ครับนี่ครับสนามนะฮะนี่โอ้มีขวัญใจช่างภาพเยอะครับวันนี้ ขวัญใจช่างภาพครับคุณผู้ชมครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยนี่ วันนี้เรามีขวัญใจช่างภาพเยอะมากครับนี่ ก็ได้เชียวโอ้โหอันนี้มาไกลครับมาไกลครับ พีทว่าไงพีทนี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ วันนี้ลงรุ่นอะไรบ้างครับพี่ สองแหวนสามแหวนนี่ สุดยอดครับวันนี้เจอกันครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเจอกันครับทีมนี้สุดยอดสุดยอด โอ้มาครับตัวแรงๆมาทั้งนั้นครับ วันนี้ของแรงๆมากันเพียบครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่วันนี้ลงรุ่นอะไรบ้างครับ
เจ็ดกับเจ็ดกับยี่สิบครับ
โอ้เจ็ดกับยี่สิบครับวันนี้ สุดครับนี่ครับลงแล้วครับลงแล้วครับคุณผู้ชม นี่ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วแชร์ด่วนๆนะฮะใครยังไม่ได้แชร์แชร์ด่วนๆนะครับแชร์ด่วนๆฮะ
เดี๋ยวช่างตั้มไว้ครูหน่อยครับ
จากตั้มครับ เดี๋ยวครับตั้มนพเก้าครับ ไปครับคุณผู้ชมไปกันครับไปกันต่อครับ มา รอบสนามครับวันนี้เรามีกันรอบสนามเลยฮะ ผู้ชมมากมายครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเดิน เขาทำสนามใหม่ครับ นี่ครับเขาทำสนามใหม่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เขาทำสนามใหม่ครับโอ้โหสบายเลยฮะสนามใหม่เขาแจ๋วเลยจริงๆตรงนี้เขาทำตั้งแต่ลอยกระทงแล้วนะฮะทำตั้งแต่ลอยกระทงสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรือมาเยอะครับเรือมาเยอะครับ เรือมาเยอะครับเรือมาเยอะครับ ทำดีมากครับบอกให้เลยทีเดียวนะเขาทำสนามได้ดีมากครับ
เอาละครับแล้ววันนี้นะครับก็ ไลฟ์สดนะครับโดยดีเจไก่เหมือนเดิม นะครับใครที่
ระวังตกน้ำ
นะครับติดตามอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับสำหรับไลฟ์สดวันนี้
โอ้มันแน่นอนครับวันนี้
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว ขอบคุณมากเลย <laughs> นี่เจอกันทุกสนามเออ ก็วันนี้ก็รู้สึกจะมีที่องครักษ์ไปเลย
วู้นุ่มๆ
ฮอนด้า
มองหน่อยมองหน่อยมองหน่อยนี่ครับสุดยอดครับ
ก็
นี่เฮ้ยแอบอยู่ข้างหลังน้องแก้วมาครับน้องแก้วมาครับนี่น้องแก้วอยู่ด้านหลังนะครับคุณผู้ชม
ปีที่เก้าสามแหวนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจับฉลากอยู่ถ้าใครยังไม่ได้สมัครไปสมัครได้เลยนะครับตอนนี้
ให้ขอไปหน่อยขอไปหน่อยขอไปหน่อยเดี๋ยวจะหล่น
ปีที่เก้าสามแหวน แล้วก็เดี๋ยวต่อจากสามแหวนจะเป็นหกห้าศูนย์นะครับ
น้องแก้วมาครับ ทักทายหน่อย
อ่าแล้วต่อจากรุ่นนี้ก็จะเป็น นะครับรุ่นหกห้าศูนย์
ฝากเชียร์น้องแก้วด้วย
นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ใครยังไม่ได้สมัครสมัครเลยครับตอนนี้จับฉลากแล้ว
วันนี้ลงรุ่นอะไรบ้าง วันนี้ลงรุ่นอะไรบ้าง
เดี๋ยวผมเรียกขึ้นมาอยู่สตาร์ทให้หมดเลย นะครับ
สองแหวนสามแหวนใช่ไหมวันนี้สองแหวนสามแหวนปีที่ยี่สิบก็เอาด้วยป่ะ
ปีที่เก้าสามแหวนนะครับเตรียมเลยนะครับเดี๋ยวเรียกขึ้นมาให้หมดเลยนะครับสำหรับสามแหวน
อ๋อก็สองแหวนสามแหวนวันนี้ เอาใจช่วยครับวันนี้อยู่ในทีมอะไรครับ
สิทธิ์พระอาจารย์แจ้ค่ะ
อะไรนะ
สิทธิ์พระอาจารย์แจ้เหรียญพวกไร
อ๋อเหลียงพวกไร้นะฮะ
สิทธิ์พระอาจารย์แจ้เหรียญ
สิทธิ์พระอาจารย์แจ้เหลียงพวกไร้ สุดยอด
ส่วนใครที่ไม่มีชูชีพนะครับจะใส่ชูชีพไปติดต่อเจ๊ได้เลยนะครับว่าจะเอาชูชีพใช่นะครับมีให้บริการนะครับ
นี่ มี นะครับ
อ่า
ไปไป
เสียค่าบริการนิดหน่อยเองตัวประมาณยี่สิบบาทสี่สิบบาทประมาณนี้
ไปไปไป ไปครับคุณผู้ชม
นะครับ นะครับเรียกว่าหลังๆนี่ อุบัติเหตุบ่อยใช่นะครับใส่ไว้ดีกว่า สำหรับผู้ขับขี่นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็ขอให้ใส่ชูชีพไปด้วยนะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเกิด
ก็
จะได้ไม่จม
ที่ผ่านมาก็เห็นนะครับว่าเรือมันบินขึ้น
วันนี้รุ่นอะไรบ้างครับวันนี้ลงรุ่นอะไรบ้าง รุ่นอะไรบ้างวันนี้
ต้นไม้บ้างตีลังกาบ้าง
สามแหวนครับ สามแหวนนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับสู้ๆครับสู้ๆนี
นะครับ ก็ เป็นอุบัติเหตุที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้
่
ฉะนั้นแล้วนะครับทุกค่าย
นะครับตอนนี้เราจับฉลากแล้ว
นี่ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกเงินทุกลำขึ้นมาเลย
บายได้บายบายได้นี่ สุดยอดครับสู้ๆครับ เอ่อ <laughs> นี่ครับด้านบนครับด้านบน
ดีเจไก่บอกความสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย นะครับมาพบกับเราอีกเช่นเคย
นี่ครับป๋าหน่วยครับป๋าหน่วยครับ
ดีดีเจไก่คือไม่รู้จะหากินที่ไหนแล้ว
<laughs>
ต้องหาที่
ต้องหากินแถวขอบสนาม
เรายังไม่เจอกัน
อ่าใช่
ไปคนละที่
อ่า นี่แหละคนเขาดังแล้วอย่างนี้แหละ เขาก็ ออกไปหากินข้างนอกอะไรประเภทนี้
ไปไกลไปไกล
ไปไกลเลย
โอเคครับขวัญใจช่างภาพ โอ้วันนี้มันแน่นอนครับ
อยู่ตรงนี้นี่ก็มีอ่า พระอาจารย์แจ้นี่เดี๋ยวเราไปจอดตรงนู้นเลยเราไปจอดตรงนู้น เขาจะปล่อยลงมาว่าโอ้ไม่ขึ้นไอ้แก้วคุยไม่ไหวหรอก น้ำมันแรงอ้าว
อันนี้แผนกบัญชี
เดี๋ยวขึ้นมาจุดสตาร์ทกันแบบเลยนะครับ สิบพระอาจารย์แจ้เหี่ยงพวกเราหนึ่ง ขอกราบ สิบวัดบึง นะครับสิบวัดบึงนังรักหนึ่ง และคู่ต่อไป แล้วก็ ลุงเจริญศิลป์ รางวัล
สู้ๆ
เล็กเงิน นะครับสิบพระอาจารย์แจ้
เจ๊ เจ๊คอยส่ง เดินมาคอยส่ง
แล้วก็ รถเอียงลูกไว้เดี๋ยวขึ้นไปจุดสตาร์ทหมดตอนนี้อยู่นี่หมดแล้ว
ส่งข้างล่างก่อน
ส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดแล้ว
ส่วนผู้แรก
ระหว่าง นะครับสิทธิ์พระอาจารย์แจ้เสียงพวกไร
หนึ่งอยู่แดง
นะครับแล้วก็สิทธิ์วัดบึงน้ำรักนะครับหนึ่งพยานครับอยู่ทั้งหมด
อ่าเดี๋ยวเข้าจุดสตาร์ทเลย